สวัสดีครับเรื่องนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับ ผมเป็นนะครับกดลังสิมันมือนี้ครับผม จ้าเอ สู้ๆครับผม สู้คือเก่าครับ ถึงว่าสิฝนตกครับปันใดก็สร้างนะครับผม นี่ครับเมียนของกันเซลสะเลยครับ อืม เมียนบักยางคักเลยวันนี้ ล่าสุดครับผม น้ำท่วมเข้าแล้วนะครับ น้ำท่วมแล้ว วิธียูทูบเบอร์นะครับ ผมมีอย่างเข้ากระทายถ้าอย่างเดียวครับพ่อพี่น้องครับ ถ้าอย่างเดียว
มือไหนมือไหนกูกางเต็นท์ผมว่าเป็นหน้านี้
มือได้กลางเต็นท์มาเป็นแน่นี่ครับบัดนี้มือนี้มอมีมองกลางเต็นท์ครับ มาอยู่ หลังใต้เวทีเรียบร้อยครับ ผม เปียกหมดยอดครับ ผมลั่งพ้นลังที่มันจะเรียบร้อยครับเปียกคือกันครับแต่ว่า
เดี๋ยวเบิร์ดครับผมไม่มาตัวไหนผมเปียกครับผม
งับไว้ครับ ผม แต่ว่าเรางับไว้แล้ว แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะซึมเข้าไปหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนะครับ อืม ในเนี่ยแต่มีหลอดไฟอยู่ ผมกะสิบกล้าจับไปได้หรอกครับ
เอาบรรยากาศมาฝาก
แต่ว่า
มาตอนนี้
นี่ครับ
มองดูไม่สำนีครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้
โอ้
ว้าย
เปรี้ยว
ว้าย
ทำอะไร
เฮ้ย
พี่น้องมึงก็มาไปสามพิธาพวน
เออ
เปียกบนเลยโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวตัดภาพไปข้างหน้าครับผมพี่น้องครับ
เปียกแล้วล่ะพอดีเอาเอาเต็มที่ไปเลยพอดี
เอา
จะไปแล้วตามฝนไปแล้ว
เอาเต็มที่ไปเลย เออ เออ จัดไปไปได้เข้านอนได้ปะล่ะเฮ้ยหมอนข้างอยู่ไสวะ กดว้ายกดหมอนข้าง
หมดเนาหมดเนา
ว้า โอ้ย เรียบร้อยได้ขึ้นราคาแล้วหมอนตัวนี้ บ่เป็นหยังครับห้องก็สิปล่อยน้องเล่นน้ำไปก่อน ไปมากดปล่อยน้องเล่นน้ำไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีมงานสร้างอื่นๆบ้างนะครับ ผมผลปันได้กับสร้างห้องกับไทยคือเก่านะครับผมพี่น้อง มวนครับ นี่ครับผม ทยอยเก็บของนะครับ นี่แหละครับเรื่องฟ้าเรื่องฝนมันบ่แน่บ่นอนครับพ่อพี่น้องครับ แต่ว่าวันนี้ วันนี้เราก็จะ กลับมาแสดงต่อเหมือนเดิมนะครับฝนหยุดตกปุ๊บเข้าก็สิแสดงต่อคือเก่านะครับ ผมห้องก็สิมาเบิ่ง คนที่เขาได้มองอยู่ดีๆนะครับ พี่
ซี่ทั้งทะเลทั้งอันเก้าอี้ทั้งอันนั้นอีก
ก็จะได้
ตอนเบิด
ทางนี้
แซ่บ
ตอนนั้นแห้งจังสาดจากซะเลย
ก็ไอ้นางใส่นี่
ให้นั่งไต่เวที โมเมนต์ไต่เวทีมองอันทั้งทั้งอันนั้นเด้ไต่เวทีทั้งหลังพี่ ไม่มีที่กันบังครับ
เปียกหมดเลย
แม่นแล้ว
ตกถึงมือครับ
อืม
เรื่องใดบอกพี่
ฟิล์มเขาโรงพยาบาล
ช้าได้ไงมันสูงบอสอยู่บนเวทีอ่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่อื่นดูนะครับผม โอ้ยตกไปจืดๆซื่อๆนะครับ บ่จืดแล้วครับท่วมแล้วผมว่านี่ นะครับผม ยังไงเราก็จะลุยต่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ฝ่ายคอสตูมนะครับ นี่ก็ พี่จินก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ <laughs> นี่ครับสภาพมองผมอยู่ ท่วมครับ
ทุกมามา มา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  มันได้อย่างกาว
<laughs> ถือสบาอาบน้ำ เนาะ อาบน้ำ
นี่นะก็บอกเขาหนาไปมา
อาบน้ำน้ำกัน บ่เป็นหยัง
อีหลาเราเป็นไงเนาะ
ยังคิดว่าเสร็จหนาอยู่นี่ก็ได้
ข่อยหุ่นมวยคือข่อยเป็นหวัดอย่าเพิ่งมาสอบข่อย
อืมพูดกูเฉิดใส่แห้งเลย นี่ เป็นเป็นประเด็นอีกแล้ว เป็นประเด็นอีกแล้วนี่
กูได้ที่ว่ายังข่อยก็ว่า
เงาะน้อยทำไมพูดแบบนี้ เอา
มึงนี่มองว่าที่อยู่เว้ย
มักหลายดราม่านี่เอาจัดไปเงาะ
จัดมาโลดผู้ใดไหวก็ว่าโลด
เฮ็ดเลย เอาเลย
ข่อยเป็นหวัดไหม
อันละ
มันหันใจยากไหมฝนตกมาเลย
เออมวยมองอยู่พร้อม
นี่เราอยู่ห้องไม่หรอ
อืม ครับท่านการแสดงเหมือนเดิมครับผม
เอาหยวดตัว
แม่นเราต้องเราต้องจวดต่อได้เขาสู่ต่อ เราต้องสู้ต่อนะครับ ใส่ติงลิง เอียงก่อยจ้า
ต้องฟ้าแจ่มใส แม่ด่าแม่ด่า
ผมเป็นหยังครับสนอยเพชรบ้านแพงครับหัวหน้าบ่เคยว่าให้ย่านฝนนะครับผม
ลองเท่าไอ้หมอลำไอ้ไอ้มาเสียไปเสีย
อื้อใส่
ว่างโกลูอยู่
เรียบร้อย
น้ำเต็มมับลงเท่าหมอลำหนู
<laughs> สีขาวๆเหรอ
เอาไอ้เมียเปียกก็ได้เอาเอาก็นั่นเดี๋ยว
<laughs>
ล่าสุดของให้อยู่
อ่าก็ประกาศเรื่องระบบไฟระบบยังผมนะครับเข้าไปเลย
เขาได้เสียสรีระ
จอจอไม่สนุกความแล้วนะครับก็คงจากความสวยงาม
อืม
โชว์เซ็กซี่นะ
ก็แตกต่างกันไป
แม่แม่แล้วยังหุ่นดีอยู่เลย
อะไร
เออ ครับผมเอาเสาไฟขึ้นมาเสาไฟขึ้นมาทีมงานห้องเอาที่สว่างเอาที่สว่างเอาที่เห็นได้ เออ
ไฟ
ลูกก็บอกก็ก้าวกันไป
จากไปเดียวได้ไหม
จากว่าเดียวเก็บของกับท่านพี่น้องฟืนไฟสัมพันธ์เอาลงกับท่านเอาอาจารย์มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วพี่น้องเขายับเข้ามามาที่นี่ยับเข้ามา
ไปแล้วครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเขายังอยู่เหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครอยู่บนตกแบบเงาเทียเดียว
ครับ แต่ว่าระวังไฟด้วยพี่น้องได้ระวังไฟอย่าจับนะครับผม
ประยุทธ์ มื่อนี้บ่ได้นอนทั้งเสาทั้งแรงมาหลายมื้อ
เต้ บอส
อ่าอย่างคือเก่าครับพ่อ
บอส
มื้ออื่นกับบ่ได้นอนอีกมื้ออื่นสิไปรายการคุยสดๆช่วงบ่ายโมงพี่น้องเปิด
แม่พี่น้องครับ
ครับ
ทีวีเปิดจอไว้หรือ
สดสดเลยมันบอล
Facebook
ครับ
กับรายการคุยแซ่บโชว์
พี่น้องวัดบางบอกกันไหลพะนะ
พอโจกับพวกหญิง โอ
เออ้
พี่น้องมาตะบางบ่อเมื่อคืนประยุทธ์ฝากกำชับ
เมื่อคืนนี่ ครับ
ฝากกำชับทีมงานเรื่องไฟ เดี๋ยวครับพี่จิตรมาท่านนี้ครับพี่จิตรานะครับอ่า
เอ อ
ยังอยู่นะครับ
ยืนหลบฝนจะน้ำกันเมื่อกี้นี่ เอาอาจารย์มันไปแล้ว
พี่จินยังอยู่นะครับ
ไปแล้ว เออเช็คไล่ห้อยพร้อมหมดนี่นี่
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อดใจน้อยหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อนะครับมันจากจากคุกบ่ท่าน เออ เออมาเปิดไฟสว่างมา แรงนี้ไปยังว่าขนาดว่าตกนะครับขาบนเป็นบริการวัตถุ
ครับ จากมาดอกเดียว อะไร เป็นอะไร ถือซะว่าอาบน้ำ
ลงไปเสียแล้ว วัดโตไปไหนแรงหากันได้ไหมเนี่ย
โบราณดอกมันจากมาเธอเดียว
โอ้น่ากลัวขึ้นเลย
เพราะเป็นหยัง เราทำการแสดงต่อนะครับผมเราสู้อย่างเดียวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องพี่น้องไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผู้ทอนเราเพื่อน Official ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ